ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับ ก่อนนี้เลยก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครแล้วครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ มาดูราคาปลากันแล้วนะ อันนี้จะเน้นไปทางปลามังกรเลย เราอยู่ที่จตุจักรนะครับ ร้าน PT Arowana นะเพื่อนๆ ก็ อย่างตัวนี้ครับ Super Red ครับ ตัวละสองหมื่นห้าป่ะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ ก็ลองเลื่อนไปดูนะครับ ถ้าดูไม่ทันมีราคาทุกตัวเลย อันนี้ตัวละพันห้าครับ Infinite ตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยเนาะประมาณนี้ เป็นปลามังกรกับเมทปลามังกรนะครับอ่าอันนี้เสือตอสวยมากเลยครับเพื่อนๆ ทองมาเลยนะครับ ตัวละสี่พันครับ แต่ตัวนี้มีคนซื้อไปแล้วนะครับ หลังจบคลิป หลังจากผมถ่ายเสร็จนะ มีคนหิ้วไปเลยครับ ก็ตัวนี้ครับติดไว้หกพันบาทเนาะ ขายไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับ แปดพันเก้านะ ด้านขวามือเมื่อกี้ ถ้าดูไม่ทันลองย้อนกลับไปดูนะเพื่อนๆอ่า ก็มาดูอีกตู้หนึ่งบ้างนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น Super Red ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะเพื่อนนะ ตัวใหญ่อยู่ครับ ก็ rate ราคานี้จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ หลักหมื่นนะ นอกนั้นก็จะเป็นลูกๆหมดเลย ตัวนี้ก็ Super Red เหมือนกันครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเหมือนกัน ก็ไปดูอีกตู้ครับ อันนี้เป็นลูกปลานะเมื่อนะ ทองมาเลยนะ albino เนาะ ตัวละหนึ่งพันแปดร้อยบาท อืม ก็เลือกดูได้เลยนะเมื่อนะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ นี่เหมือนกันครับ albino เหมือนกันครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ มีสองตู้นะ ลูกปลา ส่องกันให้ดีนะครับ เผือกตาแดง อันนี้ high black นะครับ ตัวสามพันห้าร้อยบาท อ่า เลือกกันได้เลยนะเพื่อน อันนี้นกแก้วนะครับ ตัวละแปดร้อยนะเพื่อนนะแหมสีสวยจริงๆ อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรเอ่ยนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวละหนึ่งพันบาทนะเพื่อนนะ แต่ผมเห็นบ่อยแล้วแต่ผมเรียกไม่ถูก ใครรู้ว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะเพื่อนๆ โอเค ก็ใครที่สนใจก็ลองโทรไปสอบถามกับร้านเขาได้นะครับ พิมพ์ใน Google ไป PT Arowana นะครับ ก็น่าจะมีเบอร์ติดต่ออยู่นะเพื่อน เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ หกพันบาทครับ ทองมาเลยนะเพื่อน มีคนซื้อไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ผมไปเขากำลังส่องแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับ ก็โอเคครับ ใครที่ อยากจะได้ราคาปลาอะไรนะครับ สัตว์เลี้ยงอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ครับ แต่ว่าบางร้านเขาจะไม่ให้ถ่ายนะเพื่อนๆเนาะ ก็ถ้าถ่ายได้ผมว่าจะถ่ายมาให้ให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะครับ ก็ไปบ่อยมากๆครับ เป็นคนเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์นะครับ ท่องเที่ยวนะ ก็ในความรู้นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็คลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะเพื่อนๆก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขกับการเลี้ยงปลานะครับโอเคครับ